วันที่ ยี่สิบสี่ จงเปลี่ยนแปลงโลก พระธรรมยอห์นบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ ความว่า ข้าพระองค์มิได้อธิษฐานเพื่อคนเหล่านี้พวกเดียว แต่เพื่อคนทั้งปวงที่วางใจในข้าพระองค์ เพราะถ้อยคำของเขา เพื่อเขาทั้งหลายจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังที่พระองค์คือพระบิดาทรงสถิตในข้าพระองค์ และข้าพระองค์ในพระองค์ เพื่อให้เขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระองค์ และกับข้าพระองค์ด้วย เพื่อโลกจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา เกียรติซึ่งพระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้มอบให้แก่เขา เพื่อเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังที่พระองค์กับข้าพระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั้น ข้าพระองค์อยู่ในเขา และพระองค์ทรงอยู่ในข้าพระองค์ เพื่อเขาทั้งหลายจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างสมบูรณ์ เพื่อโลกจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา และพระองค์ทรงรักเขาเหมือนดังที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ปรารถนาให้คนเหล่านั้น ที่พระองค์ได้ประทานให้แก่ข้าพระองค์ อยู่กับข้าพระองค์ ในที่ซึ่งข้าพระองค์อยู่นั้น เพื่อเขาจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของข้าพระองค์ ซึ่งพระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงรักข้าพระองค์ก่อนที่จะทรงสร้างโลก จอห์น คุณอยากจะใช้ชีวิตบั้นปลายขายน้ำหวาน หรืออยากจะมีชีวิตเปลี่ยนแปลงโลกนี้ นี่คือคำที่สตีฟ จ็อบส์ท้าทายจอห์น สกัลลี ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม จอห์นเป็นประธานบริษัทเป๊ปซี่โคลา ส่วนจ็อบส์เป็นอัจฉริยะจอมสร้างสรรค์ที่อยู่เบื้องหลังเครื่องคอมพิวเตอร์แอปเปิล เขารู้ว่าผู้บริหารบริษัทน้ำอัดลม สามารถช่วยบริษัทแอปเปิลทำคะแนนได้ในโลกคอมพิวเตอร์ และแล้วจอห์น สกัลลีก็รับคำท้านั้น พวกเขาร่วมงานกันจนประสบความสำเร็จในที่สุด เช่นเดียวกันค่ะพี่น้อง พระเยซูได้ท้าทายชาวประมงสามคน ในขณะที่พวกเขากำลังดูแลอวนตนเองอยู่ พระองค์ตรัสว่าจงตามเรามาเถิด ในมาระโกบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ด แล้วเหล่าสาวกก็เปลี่ยนแปลงโลกด้วยคนอันน้อยนิดในวันเพนเทคอสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระเยซูทรงสัญญาไว้ ได้เริ่มทำงานผ่านพวกเขา โดยมี สามพัน คนได้รับความรอด อยู่ในกิจการบทที่สอง โลกเราในปัจจุบันนี้นะคะ มีชีวิตที่ตรงกันข้ามกับหลักการที่พระเจ้าได้ทรงสอนเอาไว้ เราจะตามโลกนี้ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หรือว่าเราจะรับคำท้าทายของพระเยซู และนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่โลกนี้ พระเยซูท้าทายโดยการที่ให้ผู้เชื่อมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อเป็นพยานว่าความรักของพระเจ้านั้นมีอยู่จริง ให้เราส่งเสริมความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในคริสตจักร ซึ่งเป็นพระกายของพระคริสต์ อธิษฐานเผื่อคนอื่นๆ ทั้งที่เป็นผู้เชื่อและผู้ที่ไม่เชื่อ ให้เราเสริมสร้างซึ่งกันและกัน ทำงานร่วมกันด้วยความถ่อมใจ และให้รักซึ่งกันและกัน ให้เวลาแล้วก็เงินทองแก่พระเจ้าเพื่องานรับใช้ ลดการทะเลาะวิวาทเกิดที่เกิดขึ้น ถกเถียงกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ให้ลดลง สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ก่อให้เกิดการแตกแยก ให้เราที่จะลดละและทิ้งสิ่งต่างๆเหล่านี้ไป แต่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า คริสเตียนเรานะคะ จะมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ ถ้าดำเนินชีวิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเจ้า ให้เราเองที่จะติดสนิทกับพระเจ้าเสมอนะคะ ให้เราเองที่จะใช้เวลากับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวในทุกๆวัน อ่านพระคัมภีร์ อธิษฐาน ใช้เวลากับพระองค์ ถ้าเราใช้เวลากับพระองค์ เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับมนุษย์ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเช่นเดียวกัน วันนี้นะคะ ขอให้เรารับใช้พระเจ้าด้วยการอธิษฐาน ให้เราให้ด้วยการแบ่งปัน และการเป็นพยานในมุมเล็กๆของเรา รอคอยวันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาและเปลี่ยนแปลงทั้งโลกนี้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ เราจะติดตามโลกนี้ หรือเราจะรับคำท้าทายของพระเยซู ให้เราอธิษฐานเพื่อเราที่จะติดสนิทกับพระเจ้า และมีชีวิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์